X-Pro สาม เนี่ยมี body ในสไตล์ของกล้อง Rangefinder นะครับ ซึ่งถ้าดูรอบๆตัวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ X-Pro รุ่นที่ผ่านๆมานะครับ ยกเว้นจอด้านหลังที่หายไปแล้วในรุ่นนี้นะครับ แทนที่ด้วยจอขนาดเล็กๆมาจอหนึ่ง โครงสร้างภายในเนี่ยทำจากแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบา นอกจากนี้ในส่วนของด้านบนและด้านล่างเนี่ยทำมาจากวัสดุไทเทเนียมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยในรุ่นนี้นะครับที่มีการใช้ไทเทเนียม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไทเทเนียมเราพบเจอได้น้อยมากๆเลยนะครับในกล้องถ่ายรูปเพราะว่าเป็นวัสดุที่มีราคาสูง ฟูจิเองเนี่ยยังได้ใช้เทคโนโลยี Duratect นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Citizen ในการทำสีไทเทเนียม ซึ่งจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วน ในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความสวยงามของไทเทเนียมไป ส่วนสเปคภายในเนี่ยเขาจะได้รับหลายส่วนมาจากทางซีรีส์ เอ็กซ์ ที นะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะในคลิปนี้นะครับ สามารถไปดูรายละเอียดเต็มๆได้กันในหน้าเว็บ zoom camera dot net นะครับ ซึ่งผมจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านหน้าเว็บของเราได้เลยนะครับ ZoomCamera เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้อง Digital ประกันศูนย์ทุกยี่ห้อ รวมถึงอุปกรณ์การถ่ายภาพที่มีให้เลือกอยู่มากที่สุด ถ้าเกิดหาของที่ไหนไม่ได้เนี่ยลองมาหาได้ที่ ZoomCamera นะครับ เดิมทีเนี่ยเราก็จะเห็นฟูจิทำ mirrorless ในสไตล์เรโทรมาตลอดนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยความพยายามที่จะดึงผู้ใช้ไปสัมผัสประสบการณ์ Analog ของเขามันมาสุดมากๆนะครับ ถึงขนาดยอมเปลี่ยนหน้าจอด้านหลังของ X-Pro สาม เนี่ยให้กลายเป็นหน้าจอ Memory แอล ซี ดี ขนาด หนึ่งจุดสองแปด นิ้วเล็กๆเองนะครับ ซึ่งเจ้าจอเล็กๆนี้นะครับจะแสดงผลค่า setting ต่างๆ อย่างเช่นพวกรูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์อะไรแบบนี้ครับ และที่เจ๋งมากๆก็คือมันสามารถแสดงผลฟิล์ม simulation ที่เราใช้อยู่ได้นะครับ ทำให้เจ้าหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะดูเป็นเหมือนช่องใส่กระดาษที่เราไปฉีกออกมาจากกล่องฟิล์มนะครับ ที่เราเคยทำกันสมัยที่เราถ่ายภาพด้วยฟิล์ม ซึ่งเขาทำได้เหมือนจริงๆนะครับ เพราะว่าจอนี้เนี่ยมันติดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะปิดหรือเปิดกล้องก็ตามนะครับ ซึ่งเขาทำได้เพราะว่าเป็น Memory แอล ซี ดี นั่นแหละครับ แต่แม้จะเป็นจอ Memory แอล ซี ดี เนี่ยก็ยังจะต้องใช้ไฟเลี้ยงในการทำให้ภาพมันขึ้นค้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจอนี้มันจะกินแบตจากเราไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ากินในปริมาณที่น้อยมากๆ จึงไม่ค่อยส่งผลอะไรต่อการใช้งานสักเท่าไหร่ แบตเตอรี่ของ X-Pro สาม เองเนี่ยใช้รุ่น ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ใช้กันมานานแล้วแหละในซีรีส์ของ Fuji นะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยสามารถถ่ายได้ สี่ร้อยสี่สิบ ภาพนะครับ สามารถชาร์จแบตด้วย power bank ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้านข้างได้ ส่วนชาร์จไปถ่ายไปเนี่ยจะว่าทำได้ก็ไม่เชิงนะครับ X-Pro สาม เนี่ยไม่ได้ชาร์จแบตระหว่างที่ใช้นะครับ แต่สามารถดึงไฟจาก power bank เนี่ยมาเป็นพลังงานหลักได้นะครับ โดยเขาจะต้องมีไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยคอยเลี้ยงอยู่เล็กน้อยนะครับ ฉะนั้นระหว่างที่เราต่อ power bank เอาไว้เนี่ยเขาจะใช้ไฟจากแบตเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับทำให้มันสามารถยืดระยะเวลาการใช้งานได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับ ส่วนจอด้านหลังที่มันหายไปเนี่ยจริงๆก็ยังอยู่นะครับ เพียงแต่มันถูกซ่อนเอาไว้ด้านใน เวลาจะใช้เนี่ยก็ต้องพับออกมานะครับ ซึ่งจะไม่สะดวกนักนะครับ ถ้าเราจะเปิดมันออกมาไว้ตลอดนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเปิดเอาไว้แล้วก็ถ่ายภาพไปด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไม่สะดวกเลย การถ่ายภาพของ X-Pro สาม เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องทำผ่านช่องมองภาพนะครับ ส่วนช่องมองภาพของ X-Pro สาม เองเนี่ยก็เป็นแบบไฮบริดนะครับระหว่าง โอ วี เอฟ และ อี วี เอฟ มันเป็นช่องมองภาพที่เราสามารถมองผ่าน โอ วี เอฟ ก็คือมองด้วยตานะครับทะลุผ่านออกไปด้านหน้ากล้องตามแบบฉบับของกล้อง Rangefinder ดั้งเดิมเลยนะครับ โดยภายในช่องมองภาพเนี่ยก็ยังมีการแสดงค่า setting ต่างๆ รวมถึงพวกกรอบโฟกัสอะไรเงี้ยครับเป็นดิจิตอลให้ มันจะเป็นส่วนผสมระหว่างความเป็นอิเล็กทรอนิกส์กับความเป็น optical viewfinder นะครับ และเราสามารถจะเปิดจอดิจิตอลขนาดเล็กๆขึ้นมาได้ เพื่อเช็คว่าเราโฟกัสเข้าจุดที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ เราสามารถสลับโหมดไปมาระหว่างที่ใช้ได้นะครับ อี วี เอฟ กับ โอ วี เอฟ การสลับโหมดทำได้ง่ายๆ โดยการสะกิดคันโยกด้านหน้าเท่านั้นเอง โหมด อี วี เอฟ เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นภาพภายในช่องมองเป็นจอดิจิตอลนะครับ แบบเดียวกับกล้อง mirrorless ตามปกติเลย ซึ่งก็จะช่วยให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ รวมถึงเวลาที่เราจะเช็ครูปที่ถ่ายมาแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเช็คในนี้ได้นะครับ ถ้าใช้ X-Pro สาม เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมาเช็คในนี้นะครับ เพราะว่าขี้เกียจไปพับจอหลังออกมา ส่วนไฟล์ภาพเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ มันยกหลาย ๆ อย่างมาจากซีรีส์ เอ็กซ์ ที เลย ทำไฟล์ JPEG ออกมาได้สวยแทบจะไม่ต่างกับซีรีส์ เอ็กซ์ ที ที่ผมเคยรีวิวเลยนะครับ ผมพกกล้อง X-Pro สาม เนี่ยติดตัวไปทำงานไปเดินเที่ยวนะครับ อยู่ประมาณ สอง อาทิตย์นะ บอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะชอบนะครับ ก็คือฟิล์ม simulation ตัว Classic Negative ที่เป็นสีใหม่นะครับ ถูกเพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้เป็นรุ่นแรก เป็นการจำลองสีฟิล์ม Fuji Superia ขึ้นมานะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ แม้มันจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็คล้ายและสวยมากๆ ผมว่าทุกคนน่าจะน่าจะชอบสีนี้นะครับ ลองไปลองดูกันได้ ผมแทบจะไม่ออกจากโหมดสีนี้เลยตอนที่เอา X-Pro สาม ไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะถ่ายวิวตามถนน ถ่ายคาเฟ่ ถ่ายร้านกาแฟอะไรเงี้ย มันเป็นสีที่ใช้ถ่ายสวยได้ง่ายมากๆ แบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ ตัว Classic Neg เนี่ยโทนมันจะ contrast จัดหน่อยนะครับ แต่ว่าสีเนี่ย saturate มันจะไม่จัดมากนะครับ จะไม่สดมาก ภาพมันจะดูเหมือนกับมีเงาเยอะๆ มืดๆ ลงมาหน่อยนะครับ ถ้าจะถ่ายคนเนี่ยผมแนะนำให้ถ่ายตามแสงนะครับ ถ้าถ่ายย้อนแสงนางแบบจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ เวลาใช้เนี่ยผมแนะนำว่าให้วัดแสงสว่างขึ้นสัก ศูนย์จุดเจ็ด หรือ หนึ่ง stop อะไรเงี้ยกำลังดีเลยครับ ในด้านประสบการณ์การใช้งานนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นกล้องที่ถ่ายสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับ ความเร็วในการทำงานความเร็วในการโฟกัสอะไรเงี้ยมันดีขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ จุดโฟกัสเนี่ยก็มีให้เลือกใช้เยอะนะครับ แล้วก็เลื่อนได้ด้วยจอยสติ๊ก ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้สงสัยประสิทธิภาพของ X-Pro สาม เลยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยรีวิว เอ็กซ์ ที สาม พอเห็นสเปค X-Pro สาม เนี่ยเราก็พอจะเดาได้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ประเด็นที่ทุกคนน่าจะสงสัยกันมากที่สุดก็คือ จอหลังที่มันหายไปเนี่ยมันส่งผลมากน้อยแค่ไหนกับการใช้งานนะครับ แน่นอนมันให้ทั้งผลดีแล้วก็ผลร้ายนะครับ เวลาไปถ่ายภาพเนี่ยมันมีหลายครั้งที่ผมจะต้องเข้าไปปรับ setting ในหน้าเมนูนะครับบ่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งการจะต้องคอยพลิกจอออกมาหรือว่าต้องเอาตาแนบช่องมองไว้ตลอดเนี่ยมันไม่สะดวกเท่าไหร่เลยนะครับ อย่างจอปกติเนี่ยเราก็แค่ก้มไปมองมันก็พอแล้วไง แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ชินไปเองนะครับ อย่างน้อยจอของ X-Pro สาม เนี่ยมันก็ยังพลิกออกมาแล้วก็ถ่ายภาพในระดับเอวได้นะครับ ดีกว่ารุ่นก่อนที่มันพลิกออกมาไม่ได้เลย ส่วนด้านที่ดีเนี่ยผมว่ามันส่งผลกับเราในเรื่องของอารมณ์มากกว่าครับ ฟูจิเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าเขาซ่อนหน้าจอ แอล ซี ดี เนี่ยเพื่อให้เรารู้สึกถึงความสนุกของการถ่ายภาพแบบดั้งเดิม เลิกแบบความกังวลในการเช็คภาพทีละใบ แล้วก็ตั้งสมาธิอยู่กับการมองทุกอย่างผ่านช่องมองภาพ แล้วก็เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง หน้าจอเนี่ยมีไว้แค่ให้เราได้ตรวจสอบตัวเอง แล้วก็พัฒนาขึ้นในภาพต่อไปเท่านั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆมันสนุกนะครับ อันนี้ผมพูดตามตรงจากความรู้สึกของผมเลยนะ ลองนึกถึงวันที่คุณออกไปเดินถ่ายรูปเล่นตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วพกกล้องตัวนี้ไปด้วย มันมีความท้าทายนะ แล้วก็มีความสนุกแบบดั้งเดิมที่เราหาได้ยากในกล้อง Digital ตัวอื่นนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันจะมีอีก สองสาม อย่างที่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็คือ เราแทบจะเลี่ยงไม่ได้เลยที่กล้องตัวนี้มันจะมีรอยนิ้วมือเนี่ยติดไปทั่วตัวอยู่ตลอดนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมใช้กล้องตัวนี้นะ เป็นอาวุธไปทำร้ายใครเนี่ย รับรองได้เลยว่าระบุตัวไม่ยาก <laughs> แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ คือเช็ดๆหน่อยมันก็สะอาดแล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นกล้องที่รอยนิ้วมือติดง่ายมากๆนะครับ อีกอย่างก็คือเจ้าจอ Memory แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ย มันเป็นจอที่ไม่มีไฟส่องออกมานะครับ มันจะต้องอาศัยแสงธรรมชาติเนี่ยในการส่องลงไปถึงจะเห็นจอได้ชัดนะครับ ฉะนั้นในบางสถานการณ์เนี่ยเราจะมองจอนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ โดยเฉพาะเวลาอยู่ในที่ร่ม และสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีสเปควิดีโอที่ดีนะครับ มีช่องต่อไมค์ สองจุดห้า มิลลิเมตร และใช้หูฟัง ยู เอส บี Type C ได้ แต่มันไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ฉะนั้นจะเอาไปไลฟ์แบบรุ่น เอ็กซ์ ที ไม่ได้นะครับ จากที่ผมว่ามาทั้งหมดนะครับ โดยสรุปเนี่ย ผมว่ามันเป็นกล้องที่เหมือนที่เขาว่าว่ากันนั่นแหละ X-Pro สาม เนี่ย ถ้าไม่รักมากก็คือเกลียดเลยนะครับ มันเป็นกล้องที่ผมว่าฟูจิเลือกที่จะไปสุดทางได้ถูกใจผมมากๆนะครับ แม้ว่าหลายๆคนจะไม่ชอบมันก็ตามนะครับ คือสำหรับผมมันเป็นกล้องที่ดีแล้วก็ถ่ายสนุกตัวหนึ่งเลยนะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจตัวตนที่เขาสร้างขึ้นมาก่อน คือมันไม่มีกล้องตัวไหนหรอกที่จะดีที่สุดสำหรับคนทุกคนนะครับ เขาถึงต้องมีกล้องหลายรุ่นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนที่ที่แตกต่างกันเนาะ อย่าง X-Pro สาม เนี่ย มันเป็นกล้องที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ชอบอะไรแบบแบบย้อนยุคจริงๆนะครับ ชอบความสนุกของการถ่ายภาพแบบแบบดั้งเดิม หรืออาจจะรู้สึกว่าชอบกล้องฟิล์ม แต่กลัวจะยากเกินไปหรือว่าไม่อยากจ่ายค่าล้างฟิล์มบ่อยๆแพงๆอะไรเงี้ย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นแบบนี้หรือว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ผมว่าคุณน่าจะไปลอง X-Pro สาม ดู และคุณอาจจะอยู่ในฝั่งที่รัก X-Pro สาม เหมือนผมก็ได้ และทั้งหมดนี้คือความเห็นของผมต่อกล้องตัวนี้ครับ ผมท็อปจาก Zoom Camera สวัสดีครับ